Coffee เออโอ้เช้าแล้วเหรอดัฟเฟิลฉันไม่คิดว่านายจะปลุกฉันเช้าขนาดนี้นะเนี่ยโอเคโอเคฉันตื่นแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วเพราะว่าเจ้าดัฟเฟอร์ชอบปลุกฉันแทนนาฬิกาปลุกทุกเช้าเลยอะแล้วก็ดีนะที่ดัสตินยังไม่ตื่นนะโอเคเจ้าดัฟเฟอร์แกทำดีมากที่ปลุกฉันตอนเช้าฉันจะได้ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกอีกต่อไปและเช้าๆแบบนี้แกจงใจปลุกให้ฉันตื่นมาเทอาหารให้ใช่ไหมล่ะโอเคงั้นฉันจะเทอาหารให้คงหิวแล้วสินะงั้นตอนนี้ก็กินอาหารเช้าให้อร่อยไปเลยบางทีฉันก็รู้สึกอิจฉาหมาเหมือนกันนะเนี่ยที่ตื่นมากินข้าวนอนแล้วก็เล่นต่างจากมนุษย์อย่างฉันที่จะต้องไปทำงานตั้งแต่เช้ายันดึกและโอ้ฉันลืมแนะนำตัวเองไปเลยฉันชื่อว่าฮันนี่นะทุกคนฉันอายุยี่สิบห้าแล้วและฉันก็อยู่ในวัยทำงานตอนนี้ฉันยังไม่ได้แต่งงานมีครอบครัวฉันโสดอยู่คนเดียวโอ้ไม่สิฉันอยู่กับน้องชายของฉันเป็นน้องชายที่ฉันเก็บมาเลี้ยงเนี่ยและฉันอาศัยอยู่ขั้วโลกเหนือเป็นเมืองแห่งหิมะและก็มีแต่ความหนาวเหน็บฉันมีบ้านทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมบ้านที่ฉันอยู่มันหรูหราและหลังใหญ่ใช่ตอนนี้ฉันทำงานแล้วก็ใช้หนี้บ้านหลังนี้อยู่เฮ้ยชีวิตของฉันน่ะมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดหรอกนะแต่วัยนี้ก็แบบนี้แหละชีวิตมันก็เป็นแบบนี้เออเดี๋ยวฉันจะต้องไปปลุกน้องชายฉันแล้วนี่ดัสตินตื่นได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องไปบ้านสตีฟกันนะและนี่ก็คือดัสตินน้องชายของฉันเองซึ่งเป็นน้องชายที่ไม่แท้นะทุกคนแต่หน้าตาของดัสตินน่ะดันเหมือนฉันเหมือนทั้งสีผมแล้วก็ดวงตาเลยล่ะเวลาที่ฉันอุ้มดัสตินทีไรคนก็จะคิดว่านี่คือลูกชายของฉันแต่ฉันยังไม่มีแฟนเลยคนอื่นก็มักเข้าใจผิดตลอดแล้วก็คิดว่าฉันมีลูกแล้วก็เลยไม่มีใครมาจีบฉันน่ะแต่จะให้ฉันทิ้งเด็กตาดำๆคนนี้ไปได้ยังไงกันเล่าในตอนที่ฉันไปเล่นสกีคนเดียวและกำลังจะกลับบ้านฉันก็ดันไปเจอเด็กทารกที่ถูกทิ้งไว้อยู่ใต้ต้นสนในใจของฉันตอนนั้นคือชิปแล้วฉันไม่ได้มีความเป็นแม่ฉันไม่ได้ร่ำรวยพอที่จะเลี้ยงเด็กคนนึงและฉันก็ไม่ได้อยากมีลูกและสิ่งสำคัญที่สุดคือฉันไม่ได้เป็นคนใจร้ายฉันเจอเด็กที่หน้าตาเหมือนฉันสีผมก็เหมือนฉันทุกอย่างและแบบนี้ฉันจะปล่อยให้เขาไปอยู่สถานสงเคราะห์โดยที่ไม่มีคนเลี้ยงดูได้ยังไงกันเล่าโถเอ้ยใจอ่อนอีกแล้วนะฮันนี่สุดท้ายฉันก็รับดัสตินมาเลี้ยงดูตอนนั้นฉันเลยตัดสินใจว่าฉันจะผ่อนบ้านฉันจะต้องมีสภาพแวดล้อมที่ดีเพื่อเลี้ยงดูเด็กคนนี้ให้ดีที่สุดเฮ้ยก็เลยประสบปัญหาจนถึงทุกวันนี้คือฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยมีตังค์และฉันจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงดูเด็กคนนี้ตอนนี้ฉันก็เลยต้องตื่นเช้าทุกวันทั้งชงนมเตรียมเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมที่จะออกไปข้างนอกเพราะทุกๆวันฉันจะต้องไปทำงานที่มากกว่าหนึ่งงานเพื่อให้ได้เงินมากพอที่จะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ได้ฉันต้องหาเงินเยอะๆเพื่อจะได้ส่งดัสตินไปเรียนโรงเรียนดีๆในอนาคตและงานเดียวของฉันคงไม่พอแน่ๆเอาล่ะตอนนี้ฉันก็ได้เตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าขวดนมตุ๊กตา เราจะพาดัสตินไปฝากที่บ้านสตีฟ ฉันน่ะไปทำงานหนักมากๆ แล้วก็คงเอาดัสตินไปด้วยไม่ได้ แต่มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ดัสตินเนี่ยเป็นเด็กดีมากคือแบบว่าเขาไม่ค่อยงองแงไม่ค่อยร้องไห้ เลี้ยงง่ายสุดๆไปเลย เอาล่ะดัสติน เดี๋ยวอยู่ในรถเข็นก่อนนะ เพราะว่าฉันจะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โอเค อยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ รอตรงนี้กับดัฟเฟิลไปก่อน เสื้อผ้าที่จะใส่ไปทำงานวันนี้อ๋อแน่นอนว่าเสื้อผ้าของฉันจะต้องเป็นเสื้อผ้าที่อุ่นมากๆ เพราะที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยหิมะแทบตกตลอดเวลา คือที่นี่มันไม่มีหน้าร้อนเลย มันหนาวอย่างเดียว บางทีฉันก็อยากจะไปอยู่ในเมืองลอสแอนเจลิสหรือว่าอวตารทาวน์บ้าง ว่าที่นี่น่ะหนาวสุดๆไปเลย แต่ฉันก็เริ่มชินแล้วล่ะ เอาล่ะดัฟเฟิลเดี๋ยวฉันจะไปทำงานแล้วแกก็เฝ้าบ้านให้ฉันด้วยแล้วกันนะ ยังดีนะที่มีแกอยู่นะ ถึงเจ้าดัฟเฟิลจะดูไม่ดุร้ายแล้วก็ไม่เหมาะกับการเป็นหมาเฝ้าบ้าน แต่มันก็ฉลาดมากๆเลยแหละ ฉันก็ไว้ใจให้มันเฝ้าบ้านฉัน โอเค แล้วเดี๋ยวฉันกลับมานะ ฉันจะต้องเอาดัสตินไปฝากที่บ้านสตีฟก่อน และบ้านสตีฟก็เป็นคอกม้า เออ ขอโทษนะ ฉันเอาดัสตินมาฝากเหมือนเดิมนะยังไงฉันก็ขอรบกวนนายหน่อยนะ เดี๋ยวฉันทำงานเสร็จแล้วฉันจะรีบกลับมา และค่าจ้างอ่ะฉันไม่ลืมหรอก เดี๋ยวฉันทำงานเสร็จแล้วก็จะให้นะ อืม ไม่ต้องรีบหรอก ยังไงฉันก็อยู่ที่นี่ตลอดอยู่แล้ว และตอนนี้การเลี้ยงเด็กมันก็คงเป็นหน้าที่ฉันไปแล้วล่ะ เธอไปทำงานให้สบายใจเถอะ เออขอบใจนะ ฉันมีนายแค่คนเดียวที่พึ่งได้อะยังไงถ้าดัสตินโตขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้ก็คงไม่ฝากแบบนี้แล้วล่ะ อืม แต่กว่าดัสตินจะโตแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ เธอก็คงต้องฝากดัสตินกับฉันไว้อีกนานเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากหรอก ฉันเลี้ยงเด็กจนชินละ การเลี้ยงเด็กมันจะไม่ใช่สิ่งที่ฉันชอบเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่เสมอไปหรอก อืม ยังไงก็ขอบใจนายมากนะ เดี๋ยวฉันจะมารับดัสตินตอนเย็น อืม เจ้าเด็กนี่ก็ไม่ได้เลี้ยงยากเท่าไหร่นี่ ฉันก็เพิ่งจะรู้ตัวเองนะเนี่ย ว่าจากคนดูแลม้าเปลี่ยนมาเป็นคนดูแลเด็ก แต่ก็ดีนะ ที่ดัสตินเป็นคนไม่ดื้อ ถ้าเป็นเด็กดื้อขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็คงจะปวดหัวแน่ๆเลย เฮ้ย รู้สึกเหมือนเป็นพ่อคนยังไงก็ไม่รู้ เออสวัสดีค่ะ ขอเข้ากะนะคะ เออเอ้ยฮันนี่ไม่ยิ้มอีกแล้ว ทำไมถึงไม่ชอบยิ้มกันนะ เอ้ย และฉันต้องมาทำงานแรกของฉันในวันนี้ อย่างที่ทุกคนเห็นฉันอยู่ที่ร้านสปา ฉันทำงานที่ร้านสปานี้มาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว วันๆฉันก็จะต้องต้อนรับลูกค้าและเป็นงานบริการซึ่งมันค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม แต่ว่ามันจำเป็นจริง ๆ ฉันก็จะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดงานสปามันก็ค่อนข้างจะต้องใช้แรงเยอะ แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยมากๆ แต่ก็โชคดีอยู่ที่มีลูกค้าดีๆ สวัสดีค่ะ สปาขั้วโลกเหนือยินดีต้อนรับค่ะโอ้คุณลูกค้าคนเดิมนี่ สวัสดีจ้าฮันนี่ ฉันจะบอกว่าครั้งที่แล้วที่ฉันมานวดกับเธอนะคือแบบมันสบายตัวมากๆเลย วันนี้ฉันก็เลยอยากจะมานวดอีกนะ แล้วก็ฉันจะมาขอซื้อสปาแพ็กเกจ บี ด้วยนะ อ๋อ คุณมิลลี่นี่เองจำได้แล้วค่ะ เออขอบคุณมากๆนะคะที่ชอบบริการของเราสำหรับสปาแพ็กเกจ B เนี่ยมันจะมีการแช่น้ำข้างนอกด้วยนะคะ อ๋อ ใช่นั่นแหละที่แบบว่ามีอ่างออนเซ็นกลางหิมะใช่ไหมะฉันไปเห็นใน TikTok มาฉันเห็นว่ามันดูสบายมากเลยนะก็เลยอยากจะลอง ได้เลยค่ะ งั้นก็ตามมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นแรกกันก่อน โอเคเลย อย่างแรกก็จะต้องเปลี่ยนชุดก่อนใช่ไหมะที่นี่เป็นที่สปาที่โปรดของฉันเลยล่ะ เดี๋ยวคุณมิลลี่นอนตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการสปาหน้านะ แล้วก็จะมีการนวดผ่อนคลายนิดหน่อยค่ะ ส่วนการสปาหน้านั้นก็จะต้องใช้มาร์กหน้าแตงกวาอ๋อมาร์กนี้ฉันเก็บไว้ใช้เองที่บ้านด้วยมันดีมากๆเลยล่ะ อันนี้จะเป็นมาร์กตาแตงกวาแล้วก็มาร์กโคลน เราก็จะเอาแตงกวาโปะที่ตาก่อนนะเพื่อความชุ่มชื้น แล้วก็ต่อด้วยทาโคลน มาร์กโคลนอันนี้ได้มาจากทะเลเดดซีซึ่งมันเป็นมาร์กที่มีคุณภาพมากๆ และนี่ก็คือสิ่งที่เหนื่อยที่สุดในการทำงานสปานั่นแหละนี่คือต้องออกแรงนวดให้ลูกค้า คือแบบว่ามันต้องออกแรงเยอะมากๆ วันหนึ่งลองคิดดูสิถ้ามีลูกค้าประมาณสิบคนและฉันต้องนวดแบบนี้ประมาณสิบคน มันก็หนักเอาการ แต่ดีนะว่าฉันทำเป็นแค่พาร์ทไทม์ช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งแบบว่าวันหนึ่งฉันนวดแค่ไม่กี่คนเท่านั้นน่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะให้คุณมิลลี่ใช้อ่างโคลนอันนี้นะคะ อ่างโคลนที่ผสมกับครีมบำรุงผิวชั้นยอด ซึ่งแบบว่ามันเป็นสปาโคลนที่ผสมสครับ ใครที่ลงไปอาบแล้วก็จะรู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นแถมขาวขึ้นด้วย กลิ่นของมันจะช่วยทำให้ผ่อนคลายด้วยล่ะ โอ้มีลูกค้าเหรอ อืม ร้านสปางั้นเหรออุ๊ยลูกค้ามาเอ่อสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านสปาขั้วโลกเหนือนะคะ วันนี้มาดามสนใจแพ็กเกจสปาไหนดีคะมีแต่เกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยเลยค่ะ ถ้ามาดามสนใจแพ็กเกจไหนแล้วก็บอกฉันได้เลยนะคะ ฉันต้องการแพ็กเกจที่ดีที่สุดในร้านสปาแห่งนี้ ฉันไม่ต้องการแพ็กเกจกระจอกกระจอกอย่างที่คนอื่นเขาทำกันหรอกนะ และขอบริการให้ดีที่สุดเลยด้วยเออเออรอสักครู่นะคะ นี่ฮันนี่ช่วยดูแลลูกค้าคนนั้นหน่อยสิ มาดามคนนั้นเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเราวันนี้เลยนะ ดูแลเขาให้ดีๆด้วยล่ะ แล้วก็อย่าทำอะไรให้เขาไม่พอใจด้วยล่ะเข้าใจไหมถ้าเขาให้หนึ่งดาวที่ร้านสปาของเราฉันจะหักเงินเธอ ฝากด้วยล่ะ เฮ้ยคงเป็นลูกค้าที่รับมือยากแน่ๆเฮ้ย เออสวัสดีค่ะมาดาม ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาดามสนใจแพ็กเกจสปาแบบพรีเมียมเลยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวตามฉันมานะคะ มีอะไรต้องทำเยอะเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวมาดามต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนวดกันตรงนั้น เปลี่ยนชุดเหรอ ชุดที่นี่มีเกรดแค่นี้หรือไงไม่มีเกรดพรีเมียมเหรอ เออชุดทางร้านเป็นเหมือนกันหมดค่ะ แทนที่ลูกค้า วี ไอ พี จะได้ใส่ชุดสวยๆกว่านี้ ฉันแต่งตัวเสร็จแล้ว แล้วก็ฝากดูแลของของฉันให้ดีๆด้วยล่ะ ของพวกนี้มันมีมูลค่ามากๆ ถ้าเธอทำพังเธอต้องชดใช้ อ๋อค่ะเดี๋ยวมาดามนั่งผิงไฟตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อความผ่อนคลายเราจำเป็นต้องปรับอุณหภูมิร่างกายก่อนนะคะรอฉันสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันเอาเครื่องดื่มมาให้ถ้าเป็นลูกค้า วี ไอ พี แล้วก็เราก็จะต้องเสิร์ฟชาเป็นชาจากทางร้านสปาซึ่งเป็นชาที่ทำให้ผ่อนคลายแล้วก็เป็นเกรดที่ดีมากๆแล้วก็จะต้องจุดเทียนหอมด้วยขออนุญาตเสิร์ฟชานะคะแล้วก็อาหารกินเล่นซึ่งเป็นธัญพืชเพื่อสุขภาพมาดามสามารถทานได้ก่อนเลยนะคะและที่สำคัญเราจะต้องมีมาร์กหน้าทะเลเดดซีหลังจากที่มาดามนั่งผ่อนคลายแล้วก็จิบชาแล้วสักพักเราจะไปนั่งนวดกันตรงนั้นนะคะแล้วก็ฉันจะมาร์กหน้าทะเลเดดซีให้มาร์กหน้าอันนี้เกรดดีมากๆค่ะตอนนี้มาดามก็นั่งปรับอุณหภูมิแล้วก็จิบชาเพื่อความผ่อนคลายไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปนอนนวดต่อกันค่ะเมื่อปรับอุณหภูมิแล้วแล้วก็มาดามจะต้องมานอนตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวฉันจะมาร์กหน้าให้เออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันที่เธอบอกว่ามาร์กหน้าเกรดดีมันคงไม่ทำให้ผิวฉันแพ้ใช่ไหมะผิวฉันแพ้ง่ายมากนะอย่าทำให้ผิวหน้าฉันเสียล่ะขออนุญาตมาร์กตาก่อนนะคะเพราะว่าเราจะต้องมาร์กแตงกวากันก่อนจากนั้นก็ใช้มาร์กหน้าอันนี้ได้เลยรับรองว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่ค่ะยิ่งผิวหน้าหนาๆอย่างมาดามอะไรนะเออฉันหมายความว่าผิวหน้าที่แข็งแรงนะคะก็ยิ่งจะช่วยทำให้มาร์กหน้าได้ผลมากขึ้นเดี๋ยวฉันจะนวดเพื่อความผ่อนคลายให้นะคะอ่า สบายจังเลยนะเออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละแล้วก็นวดขาด้วยค่ะอืมอืมอืมดีเลยดีเลยอันนี้แช่อ่างโคลนเป็นไงบ้างคะตอนนี้รู้สึกดีบ้างไหมคะรู้สึกดีมากเลยละค่ะโอเคเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปแช่อ่างออนเซ็นข้างนอกกันด้วยนะคะโห นี่จะเป็นอ่างออนเซ็นกลางหิมะที่มีอุณหภูมิประมาณกลางๆนะคะและก็อุ่นๆด้วยเดี๋ยวคุณบิลลี่เชิญลงอ่างด้านหน้าได้เลยนะคะสำหรับแพ็กเกจสปาบีอ่างออนเซ็นจะอยู่ในอุณหภูมิที่แบบว่าอุ่นๆนิดหน่อยนะคะจะไม่ได้ร้อนเลยแช่ไปก่อนนะคะเดี๋ยวฉันมาค่ะ เออขอโทษนะคะมาดามคะเดี๋ยวเราจะไปแช่อ่างออนเซ็นข้างนอกกลางหิมะกันนะคะหืมมีด้วยเหรอ เดี๋ยวมาดามดื่มเครื่องดื่มอันนี้ก่อนนะคะนี่จะเป็นน้ำแร่เกล็ดหิมะค่ะถ้าดื่มไปแล้วจะรู้สึกสดชื่นมากๆแล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายด้วยค่ะอันนี้เป็นบ่อน้ำอุ่นนะคะเดี๋ยวมาดามแช่สักประมาณยี่สิบนาทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวฉันจะมาค่ะเอ้ยหนาวจังเลยถึงจะเป็นน้ำอุ่นก็เถอะแต่กลางหิมะแบบนี้มันก็หนาวใช่ย่อยเลยนะเนี่ยโอ้ และนี่ก็เป็นสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดคือการต้องมานั่งขายครีม เออมาดามคะ ฉันมีสกินแคร์ที่จะมาแนะนำนะคะ นี่จะเป็นสกินแคร์ต่างๆจากทางร้านสปาของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมบำรุงหน้าแบบก่อนนอนนะคะ ถ้าเกิดทานแล้วจะช่วยทำให้หน้าแต่งตึง มาดามอยากจะลองดูก่อนไหมคะ สกินแคร์เหรอ มันจะดีแค่ไหนกันเชียว นี่ทุกวันนี้ฉันก็ทาครีมกระปุกละสองสามหมื่นอยู่แล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องซื้อสกินแคร์พวกนี้หรอก เกรดก็ดูไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น โอ๊ะไหนเอามาลองหน่อยละกัน อืม ก็ ระปุกก็เล็ก ส่วนลิปทาก็งั้นงั้นและครีมอันนี้มีส่วนผสมจากอะไร ฉันดูดูลองลองไปแล้วมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ฉันไม่ซื้อหรอกยะสกินแคร์หรือครีมอะไรที่นี่ไม่ได้ดูมีคุณภาพกับของที่ฉันใช้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฉันไม่เอาหรอกไม่ต้องมาขายฉัน เออ เฮ้ย เออว้าว มีสกินแคร์ด้วยเหรอที่นี่นะ เมื่อกี้ฉันเห็นแล้วล่ะ เจอลูกค้ามนุษย์ป้าแบบนั้นคงลำบากใจแย่เลยใช่ไหมล่ะ และอีกอย่างฉันคิดว่าสกินแคร์ของที่นี่ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะยายป้านั่นก็พูดเวอร์ไป ไหนฉันขอลองหน่อยสิ เออฉันก็ทำงานที่นี่มานานแล้วก็รับมือกับลูกค้าแบบนี้บ่อยแล้วล่ะค่ะ ฉันชินแล้ว คุณลองดูหน่อยไหม ถึงฉันจะขายอะไรไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าฉันยืนยันได้แน่นอนว่าสกินแคร์ที่นี่ดีจริง ๆ เพราะว่าฉันก็เอาไปใช้เองที่บ้านด้วยล่ะ เออเออน่าลองทุกตัวเลย อย่างครีมอันนี้ที่เอาไว้ทาตอนกลางคืนใช่ไหมะอืม คือแบบมันหอมแล้วก็ซึมไวมากๆ ฉันสนใจฉันเอากระปุกนี้ล่ะ ส่วนลิปอันนี้ โห ลิปมันชุ่มชื้นสุดๆเลย งั้นฉันเอาทั้งกระปุกนั้นลิปมันแล้วก็เซรั่มอันนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเอาไปคิดตังค์ได้เลยนะ ขอบคุณมากนะคะคุณมิลลี่ เดี๋ยวฉันไปใส่ถุงให้นะ แล้วก็ไปเช็คบิลตรงเคาน์เตอร์นะคะ ยังไงฉันก็ขอบคุณมากๆจริง ๆนะคะ ไม่เป็นไรเลยฉันเต็มใจ <laughs> สปาที่นี่ฉันก็ไม่ได้พอใจอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกนะ ที่ที่ฉันเคยไปมาดีกว่านี้เยอะ แช่ออนเซ็นก็ดูงั้นงั้นๆการนวดมันก็ดีอยู่หรอกแต่ดูธรรมดา แถมแพ็กเกจก็แพงเกินตัวฮึเออถ้าลูกค้าไม่พอใจบริการเนี่ยฉันลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะ ต้องขอโทษด้วยจริง ๆ นะคะ ที่ไม่ตอบโจทย์ลูกค้านะคะฮึฉันต้องการส่วนลดแค่นี้แหละไปละ เอ้ยวิจารณ์ตั้งเยอะตั้งแยะต้องการแค่ส่วนลดนะสิ เฮ้ย พวกนี้นี่แย่จริง ๆ เลย ที่ฉันมาซื้อสปาแพ็กเกจบีนะคะ แล้วก็รวมกับครีมแล้วก็ลิปมันด้วยนะคะ ฉันอยากจะบอกว่าสปาที่นี่บริการดีมากๆเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะคุณฮันนี่นวดดีมาก ฉันแบบว่าสบายหัวเลย ทั้งอ่างแช่โคลนแล้วก็บ่อออนเซ็นดีมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่เห็นเหมือนที่ป้าคนเมื่อกี้พูดเลยสักนิด ฉันเป็นลูกค้าประจำแท้ๆยังไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ดีใจนะคะที่ลูกค้าชอบแล้วก็มาใช้บริการของเราบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะให้ส่วนลดบ่อยๆเลยนะคะ อีกอย่างทางร้านของเราก็ตั้งใจเลือกของคุณภาพดีๆมาทั้งนั้นให้ลูกค้าเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณมิลลี่มาซื้อแพ็กเกจครั้งหน้าจะลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ว้าว ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณฮันนี่ด้วยนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เอ้ย นี่ฮันนี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เออ ฉันอยากจะบอกว่าฉันไม่หักเงินเธอหรอกนะ ฉันเข้าใจอยู่ว่าลูกค้าแบบนั้นมันค่อนข้างรับมือยาก เธอทำดีที่สุดแล้วล่ะ ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันรับมือคนแบบนี้มาตั้งเยอะแล้ว คนเรามักมีนิสัยแตกต่างกัน ฉันเข้าใจค่ะ ยังไงก็ขอบใจเธอมากๆนะ แล้วก็หัดยิ้มเยอะๆบ้างล่ะ ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปทั้งวันกับลูกค้าสองคน ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วด้วยและฉันจะต้องไปทำงานต่อ ค่าใช้จ่ายในชีวิตของฉันมันเยอะมากๆ หนึ่งวันฉันก็เลยจะต้องทำมากกว่าหนึ่งงาน โอเค ไปทำงานต่อไปกัน
หืม หืม โอ้ยเฮ้ย จึ๊บ เอ้ย มา
มองอะไรของนายอ่ะอยากจะมาช่วยฉันขัดม้าหรือไงหึฉันต้องทำงานอีกเยอะนะอย่าดื้อล่ะเข้าใจไหม
<laughs> ขัดขัดมาดัสตินอยากขัด
หึอยากขัดเหรออ่าถ้าอยากจะช่วยแล้วก็ฉันจะให้ช่วยก็ได้นะถ้าอยากจะขัดม้าก็ขัดดีๆล่ะอย่าขัดแรงมากแล้วก็อย่าให้ม้ามันโกรธ
อ่ะอ่ะอุ๊ยโอ้ขัดดีๆแล้วห้ามขัดแรงฮะ ชึบ
เด็กตัวแค่นี้เข้าใจที่เราพูดด้วยเหรอเนี่ย
ชึบเจ้าม้าขอขัดหน่อยนะ
ก็ดีเหมือนกันแฮะมีคนช่วยถึงจะช่วยอะไรได้นิดเดียวก็เถอะเด็กตัวแค่นี้ทำอะไรแบบนี้ได้แล้วเหรอดัสตินนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะแบบนี้จะให้ช่วยใช้งานจนโตเลยจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์จ้างลูกจ้าง <laughs> เฮ้ยหนาวชะมัดเลยมาพอดีเลยฮันนี่ยังไงฉันก็ฝากร้านด้วยนะเดี๋ยวฉันจะมาตอนร้านปิดแล้วก็จะเอาเงินมาให้นะ ค่ะค่ะและนี่คืองานที่สองของฉันฉันมาเป็นพนักงานขายขนมปังอยู่ที่สตรีทฟู้ด นายเล่นอยู่นั่นแหละหืมนี่แน่ <laughs> เฮ้ยกลิ่นอะไรอะ เฮ้ยแดนตรงนั้นมีร้านขายขนมปังด้วยฉันรู้สึกหิวแล้วอะอืมไปกินขนมปังก่อนดีกว่าน่ากินสุดๆไปเลย เมื่อกี้เพิ่งจะกินโกโก้แล้วก็ขนมอย่างอื่นไปหยกๆหิวอีกแล้วเหรอเนี่ยขนมบังเอิญนี่กินเก่งชะมัดเลย สวัสดีค่ะสั่งได้เลยนะคะขอเป็นขนมปังซุปเห็ดร้อนๆนะคะส่วนผมขอเป็นขนมปังกับซุปเห็ดซอสมะเขือเทศครับได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันไปนั่งก่อนนะคะเดี๋ยวฉันจะไปเสิร์ฟให้ได้เลยขอบคุณค่ะ <laughs> ที่นี่เป็นร้านขายขนมปังอยู่ที่สตรีทฟู้ดจะเป็นขนมปังแข็งที่แบบว่าชาวรัสเซียจะกินกันบ่อยๆแต่ที่นี่เป็นขั้วโลกเหนือก็จะมีอาหารประเภทนี้เยอะเหมือนกันเพราะว่าอากาศหนาวขนาดนี้ใครๆก็อยากจะกินอะไรที่มันร้อนๆใช่ไหมล่ะและนี่ก็เป็นอาหารที่ฮิตมากๆมาแล้วค่ะขนมปังซุปเห็ดกับซอสมะเขือเทศรีบๆกินนะคะเดี๋ยวมันจะเย็นเอา โอ้น่ากินมากๆเลยขอบคุณค่ะราคาอาหารที่นี่ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ขอบคุณมากๆนะคะไว้พวกเรามาเที่ยวพวกเราจะแวะมากินอีกนะครับ ฉันหิวแล้วอ่ะหาอะไรกินก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะอยากจะกินอะไรดีคะวันนี้มีซุปเห็ดร้อนๆแล้วก็ซุปมะเขือเทศด้วยนะคะ เล่นนายอยากกินอะไรอ่ะอืม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแล้วนายจะกินอะไรอ่ะนายกินอะไรฉันก็กินแบบนายก็ได้คือแบบไม่รู้ว่าจะกินอะไรเออถ้าแบบนั้น ขอเป็นขนมปังใส่ซุปเห็ดแล้วก็ใส่เกล็ดขนมปังด้วยนะครับสองที่ซุปเห็ดขนมปังสองที่แล้วก็ใส่เกล็ดขนมปังด้วยโอเคค่ะเชิญนั่งก่อนได้เลยนะคะเฮ้ยหนาวจัง ขนมปังใส่ซุปเห็ดทั้งสองเลยเมนูเนี้ยคนกินเยอะที่สุดเลยอ่ะฉันเคยลองกินแล้วมันอร่อยมากๆเป็นขนมปังกรอบๆแล้วก็ใส่ซุปร้อนๆตรงกลางฉันน่าจะจำสูตรไว้จะได้ไปทำให้สตีฟแล้วก็ดัสตินกินบ้าง มาแล้วค่ะขนมปังกับซุปเห็ดร้อนๆแล้วก็โรยด้วยเกล็ดขนมปังนะคะทั้งหมดสิบดอลลาร์ค่ะจ่ายเรียบร้อยแล้วครับไว้มาที่นี่ผมจะแวะมากินอีกนะครับขอบคุณนะคะฉันจะกินแล้วนะอืมอืมอืม เฮ้ยซุปมะเขือเทศอันนี้หอมจังเลยอ่ะ ฉันจะกินแล้วนะอืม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 ฉันมีลูกค้าเข้ามามากมายแล้วเวลาก็ค่อยๆผ่านไป จนถึงตอนค่ำที่ฉันใกล้ปิดร้านแล้ว ตอนนี้ฉันรู้สึกเพลียแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยอ่ะ เฮ้ย อยากกลับบ้านแล้ว ฉันอิจฉาผู้หญิงที่อยู่บ้านแล้วก็ให้สามีเลี้ยงชะมัดเลย เฮ้ย เอ้า มาแล้วเหรอ วันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะฮันนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานอะไรอีกจะบอกนะ อ่ะ อันนี้เป็นค่าตอบแทนของเธอ ขอบคุณมากนะคะคุณพี ถ้ามีงานอะไรให้ฉันทำอีกแล้วก็จ้างฉันได้เลยนะ ได้เลย ถ้ามีงานอะไรอีกก็จะแชทไปบอกแล้วกันนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ ไปก่อนนะคะ เสร็จงานสักที สงสัยน่าจะหิวแล้วสิท่า มาเดี๋ยวชงนมให้ ถึงฉันอาจจะชงไม่อร่อย แต่นายก็ต้องกินนะ ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะต้องมาชงนมให้เด็กเนี่ย เฮ้ย พ่อคนก็ไม่ใช่ อ้าวกินซะ ถ้ามันไม่อร่อยนายก็ต้องฝืนกินนะเข้าใจเปล่า เพราะฉันชงนมเด็กไม่เป็นหรอก
อร่อย
อร่อยด้วยเหรอเนี่ย แปลกคนจริง ฉันเผลอใส่น้ำไปตั้งเยอะ แทบจะจืดเป็นน้ำเปล่าแล้วมั้งเนี่ย นายนี่เป็นคนที่แปลกจริงๆเลยนะ เอ้า หลับเฉย สงสัยจะเหนื่อยแล้วสิ นี่อย่าเพิ่งหลับดิ พี่สาวของนายจะมารับแล้วนะ อย่าเพิ่งหลับ
ฮ่าฮ่า ฮ่าง่วงจัง
หืมอ้าวฮันนี่มาแล้ว อืมดัสตินกำลังจะหลับอยู่พอดีเลยอ่ะ เธอก็พากลับไปนอนได้แล้ว อืม ขอโทษที่มาช้านะ วันนี้แบบว่าหิมะตกหนักมากๆ แล้วแบบรถมันก็มาช้ามากเลยอ่ะ วันนี้ดัสตินดื้อหรือเปล่าอ่ะ ไม่ดื้ออ่ะ
นี่แน่พี่ฮันนี่มาช้า
เออโอ๊ย ดัสติน พี่ก็มาช้าแค่แป๊บเดียวเองนะ นี่ไงมารับแล้ว กลับบ้านกันเถอะ วันนี้เป็นเด็กดีมากนะที่ไม่ดื้อนะ เออ นี่สตีฟ ฉันขอบคุณนายมากๆเลยนะที่ดูดัสตินให้น่ะ ไม่เป็นไร ก็เธอจ้างฉันนี่ ฉันก็ทำตามหน้าที่ อีกอย่างดัสตินก็ไม่ได้ดื้อทำให้ฉันปวดหัวขนาดนั้นน่ะ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว พรุ่งนี้ก็เอามาฝากเหมือนเดิมได้เลย เธอจะได้ไปทำงานอย่างสบายใจ อืม โอเค ยังไงก็ขอบคุณนะ เดี๋ยวฉันจะให้ตังค์นายนะ ค่าเลี้ยงดูวันนี้เสียอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอะอะ อันนี้ฉันได้มาจากงานที่ฉันเพิ่งทำเมื่อกี้นี้น่ะ ยังไงฉันต้องขอบคุณนายที่ดูดัสตินให้ด้วยนะ ถ้าไม่ได้นายขึ้นมาฉันต้องลำบากมากแน่ๆ อืม มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก ถ้าเธอลำบากอะไรแล้วก็มาบอกฉันได้เสมอ จริงๆฉันก็เต็มใจช่วยเธออยู่แล้ว อืม ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวฉันต้องกลับแล้วล่ะ เดี๋ยวหิมะจะตกหนักกว่านี้ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาแต่เช้านะ ฉันไปก่อนละ แล้วเจอกัน เอออืม แล้วเจอกัน เฮ้ย ฉันไม่อยากรับเงินจากเธอเลยนะเนี่ย แบบว่าเธอดูลำบากมากเลยอะ เฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ย วันนี้หิมะตกหนักจังเลยอะบุ๊ บุ้ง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 จ้าจ้ารู้แล้วว่าดีใจนะดัฟเฟิลวันนี้นายสบายดีไหมล่ะได้นอนเต็มอิ่มเลยใช่ไหมะ บุ้ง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  บุ้ง โอ้ยเบาๆหน่อยดัสตินเขาหลับแล้วนะโอเคนายน่าจะหิวเดี๋ยวฉันจะต้องพาดัสตินอาบน้ำก่อนอาบน้ำอุ่นไปเลยวันนี้อากาศหนาวมาก เฮ้ยฉันรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยแต่ว่าพอได้มาดูแลดัสตินแล้วความเหนื่อยมันก็ค่อนข้างหายไป แค่ได้ยินเสียงหัวเราะของดัสตินแล้วฉันก็รู้สึกหายเหนื่อยจริงๆเอ๊ะอย่าบอกนะว่านี่คือความรู้สึกของแม่คนเหรอฉันไม่ได้อยากจะเป็นแม่ใครสักหน่อยฉันแค่เป็นพี่สาวน่ะโอ้ยดัสตินนี่ก็ถึงเวลาส่งเข้านอนแล้วหลับง่ายจริงๆเลยเด็กคนนี้ เฮ้ยอนาคตของดัสตินจะเป็นยังไงต่อไปนะฉันจะต้องหาเงินให้ได้เยอะๆเพราะว่าฉันต้องจ่ายทั้งค่าบ้านเลี้ยงดูดัฟเฟิลแล้วก็เงินค่าเทอมของดัสตินในอนาคตที่จะต้องเข้าโรงเรียนโอ้ยแค่คิดก็เหนื่อยแล้ววันนี้เหนื่อยชะมัดเลยต่อไปคิดว่าสองงานคงไม่พอแน่ๆแล้ววันนี้ฉันก็หลับคาอ่างน้ำและฉันก็ลืมกินข้าวเย็นด้วยเพราะว่าฉันเหนื่อยเกินแบบวันหนึ่งมันใช้พลังงานในการทำงานเยอะมากๆเฮ้ย วัยทำงานก็เป็นแบบนี้แหละถึงเวลานอนแล้วก็จะต้องมาร์กหน้านิดนึงเพราะว่าถ้าหน้าส่งไปทำงานลูกค้าก็จะไม่เข้าร้านกันพอดีอะและพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นวันทำงานเหมือนเดิมแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะได้งานอะไรเฮ้ยทำไมหนึ่งวันของวัยทำงานแบบเรามันช่างเหนื่อยขนาดนี้มันมีเรื่องอะไรให้คิดมากมายเลยนะ เฮ้ย